สวัสดีค่ะ มาตามสัญญานะคะ วันนี้หนิงจะมาแบ่งปันวิธีการถักดอกดอกนี้นะคะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ให้เพื่อนๆขึ้นโซ่สิบนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบแล้วล็อกไว้ที่โซ่สิบนะคะ ขึ้นไปอีกหกโซ่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้งแล้วก็มา จิ้มลงหลักที่เรากดไปเมื่อกี้คือหลักโซ่ที่สิบนะคะ ทำ F ขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็โซ่สองนะคะ นับย้อนลงมาจิ้มลงหลักที่สามนะคะ โซ่ที่สามนะคะ ทำ F ขึ้นมาค่ะ เราจะได้สองช่องแบบนี้นะคะ โซ่สองค่ะ ทำเหมือนเดิมนะคะ จิ้มลงหลักที่สามนะคะ ย้อนลงมาหลักที่สาม ทำ F ค่ะ โซ่สอง เหมือนเดิม อันนี้เขาจะลงหลักสุดท้ายพอดีนะคะ หลักสุดท้ายตรงนี้ไม่ต้องดึงขาขึ้นมาสูงมากนะคะ ประมาณนี้ จะได้ทั้งหมดสี่ช่องแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้เราขึ้น โซ่ห้าค่ะ สอง สาม สี่ ห้า แล้วพลิกงานกลับนะคะ ทำ F ลง แต่ละแต่ละขาที่เราทำไว้นะคะ ทำ F ลงแบบนี้ค่ะ การด้วยโซ่สองนะคะ ทำ F ลงตรงหลัก ทุกหลักเลยนะคะ โซ่สองนะคะ ทำ F โซ่สองนะคะ ตรงนี้ให้เรานับลงมา หนึ่ง สอง สาม ลงหลักที่สามนะคะ จะได้แบบนี้นะคะ ขึ้นโซ่ห้าเหมือนเดิมค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สาม สี่ ห้า แล้วหมุนงานกลับนะคะ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ทำ F ลง แต่ละช่อง ซึ่งกันด้วยโซ่สองนะคะ โซ่สอง นับลงมาโซ่ที่สามนะคะ หนึ่ง สอง สามนะคะ ลงหลักที่สามนะคะ แถวสุดท้ายตรงนี้เราขึ้นโซ่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หมุนงานกลับเหมือนเดิม ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ อย่าลืมกั้นด้วยโซ่สองนะคะ สุดท้ายเราไปที่โซ่สี่นะคะ แล้วก็อันนี้ไม่ต้องพันหัวเข็มนะคะให้เรามาจิ้มลงหลักที่หนึ่ง สอง สามเลย จิ้มลงโซ่ที่สามแล้วก็ ดึงผ่านเลยนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ให้เราลอด ลอดห่วง มาหนึ่งครั้งแบบนี้แล้ว ขึ้นโซ่หนึ่งไว้แบบนี้นะคะแล้วเราก็ทำ X นะคะ ลงในช่องเดิมเนี่ยสามครั้งนะคะ สาม ทำ X ลงเหมือนเดิมนะคะสามครั้งแต่ละแต่ละแต่ละช่องนะคะ ทุกช่องนะคะทำ X สามครั้งนะคะ ทำวนไปเลยค่ะจนจบตรงนี้นะคะ ค่ะต่อนะคะพอถึง จุดเชื่อมแล้วก็ให้เรามาเชื่อมตรงที่เราขึ้นโซ่หนึ่งไว้ตรงนี้นะคะ ดึงลอดผ่าน ขึ้นด้วยโซ่สี่นะคะ พันหัวเข็มสองครั้งนะคะลงที่หลักเดิมนะคะ จำนวนสามหลักนะคะ โซ่โซ่อ่าโซ่สี่เท่ากับหนึ่งนะคะนี่เท่ากับสองนะคะอีกหลักหนึ่งนะคะ แล้วก็ดึงผ่านแบบนี้นะคะโซ่ห้าค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะพันหัวเข็มสองครั้ง ลง F หลักถัดไปนะคะ ทำสาม F แล้วดึงนะคะแล้วค่อยรวบนะคะ แบบนี้นะคะแล้วก็ รวบค่ะ กั้นด้วยโซ่ห้านะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะพันหัวเข็มสองครั้ง ทำ สาม F นะคะลงในหลักเดิมนะคะ แล้วค่อยรวบทีเดียวนะคะ แบบนี้แล้วก็รวบนะคะ โซ่ห้าค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะ ให้เพื่อนๆทำวนไปเลยนะคะลงแต่ละหลักนะคะเดี๋ยวมาเจอกันตรงนี้นะคะ ค่ะพอเรามาถึงกลีบสุดท้ายนะคะตรงนี้เราขึ้นโซ่สองนะคะ หนึ่ง สองพันหัวเข็มหนึ่งครั้งนะคะแล้วก็มาเชื่อม โซ่ข้างบนสุดนี้เลยนะคะ จิ้มเชื่อมกันให้มาอยู่ตรงกลางนะคะ แบบนี้นะคะขึ้นโซ่สี่ค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่พันหัวเข็มสองครั้ง ลงช่องเดิมนะคะ จำนวนสามครั้งนะคะ อันนี้ได้สองแล้วนะคะอีกครั้งหนึ่งค่ะ นะคะแล้วก็ ขึ้นโซ่ห้า สอง สาม สี่ ห้า X ลงช่องถัดไปนะคะ โซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าพันหัวเข็มสองครั้งนะคะลงช่องถัดไป จำนวน สามขานะคะ ได้สามแล้วโซ่ห้าค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าพันหัวเข็มสองครั้ง ลงที่เดิมนะคะจำนวนสามขาสามหลักนะคะ หนึ่ง สอง สามโซ่ห้าค่ะหนึ่งสองสาม สี่ห้า X ลง ช่องถัดไปนะคะโซ่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า แล้วเพื่อนๆก็ทำแบบนี้นะคะจนวนรอบนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันกลีบสุดท้ายนะคะ ค่ะพอเรา ถึง กลีบสุดท้ายนะคะเราก็ได้โซ่ห้าไปแล้วเราก็พันหัวเข็มสองครั้ง นะคะ เติมกลีบที่เหลืออีกฝั่งหนึ่งนะคะ เหมือนเดิมจำนวน สาม เอฟ นะคะ จะได้แบบนี้เราก็จะปิดงานด้วยการทำโซ่ห้านะคะสอง สาม สี่ ห้าแล้วก็ มา X ลงโซ่ที่สี่ ดึงผ่านเลยนะคะ จะได้แบบนี้นะคะ จะได้หกกลีบแบบนี้เดิมที่แพทตัวนี้ที่หนิงดูมาคือเขาจะเป็นดอกสี่เหลี่ยมนะคะแต่หนิงชอบหกเหลี่ยมนะหนิงก็เลย ดัดแปลงเป็นดอกหกเหลี่ยมเพื่อนๆลองถักกันดูนะคะ